จ้ะเตรียมกล้วยเรียบร้อยแล้วก็มา ต้มถั่วดำจ้ะทุกคน ต้มถั่วดำแล้วก็มากรองเอาน้ำออก เอาเปิดน้ำเย็นโกรกน้ำทิ้งก่อนนะ แล้วก็มาพักไว้ที่จะช้อนจ้ะ เพื่อที่จะทำการห่อ เราจะทำมูลข้าวเหนียว เราจะทำมูลเลยน้ำมูลก่อนนะ ใส่น้ำตาลใส่เกลือลงไป ถ้ากะทิ500 กรัมก็คือครึ่งกิโลจ้ะ ต่อข้าวเหนียว1 กิโลเนาะ น้ำตาล ทรายก็2 ขีดกว่าจ้ะ อันนี้คือพูดขั้น ที่ว่าข้าวประมาณ1 กิโลก่อนนะคะ ถ้ามันมีข้าวมากกว่านั้นทำข้าวมากกว่านั้นก็กะเอานะคะทุกคน เพิ่มปริมาณเข้าไปอีก อันนี้เราบอก เฉพาะที่ว่าข้าวเหนียว1 กิโล น้ำกะทิ500 กรัมจ้ะ ประมาณนี้ แล้วก็เกลือตัด ใส่เกลือตัดขนมหวานทุกอย่างจ้ะ เพื่อที่จะให้มันไม่หวานแหลมเนาะ คนตั้งน้ำไอ้มูลลงไปนะคะ ที่เราจะเคี่ยวน้ำตาลกับกะทิลงไป น้ำตาลละลายน้ำเดือดก็มาเทราดกะทิร้อนๆจ้ะ กะทิร้อนๆข้าวก็ต้องร้อนเหมือนกันจ้ะ ต่อให้ มันไม่ร้อนมากก็ไม่เป็นไรค่ะ ข้าวมันเย็นไปก่อนสุกไปแล้วเนาะ ก็มาเทราดกัน2 อย่างจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะทุกคน พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะมากวาด ความต้องการของคนที่จะกินก็คือมันมากมันน้อยหวานมากมันน้อยหวานน้อยก็แล้วแต่เราเติมอะไรได้ถ้าไม่มีสูตรตายตัวจ้ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเรา คนจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะมา กวาดหน้าให้มันเรียบๆจ้ะ ปิดฝาไว้ประมาณ10 นาที
สวัสดีจ้า
แล้วค่อยมากลับด้าน
sonny ก็จะมาลงมือห่อข้าวต้มกันจ้ะ
เพื่อที่จะให้ข้าวมันไม่แฉะจ้ะ
ทำข้าวต้มมัดไอ้ข้าวต้มผัดพูดผิด
ด้านก้นกะละมัง เสร็จแล้วก็จะมานั่งตัด
เนี่ย เตรียมเสร็จสรรพทุกอย่างค่ะตัดกระดาษไม่ได้ง้อใบตองเลยจ้ะ
กระดาษ แทนใบตองนะคะทุกคนที่จะห่อแล้วจ้ะเตรียมห่อแล้ว
ก็มีกล้วย มีอะไร
กล้วยก็ทำได้ถ้วยเบ้อเร่อเลยจ้ะตั้งอยู่ในกระจาดของเรา
ถั่วดำค่ะที่ต้ม สุกแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนการทำยังไงเราก็จะไปพูดตอนที่เราลงคลิปจ้ะเราจะ
ถั่วดำด้วยจ้ะ
ตัดต่อคลิปเนาะ เริ่มต้นจากข้าวเหนียวมูน
จะทำการห่อให้ดู
<laughs> มูนไม่ได้ไปผัดนะคะเอาไปมูนมีทำได้2ขั้นตอนจ้ะ จะเริ่มต้นว่า
ประมาณ 5-6 อันนะจ๊ะ
ข้าวเหนียว1 กิโลน้ำตาลเท่าไหร่แล้วก็หัวกะทิเท่าไหร่ ตัดด้วยเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันก็ไม่ได้มีสูตรอะไรละค่ะมันอยู่ที่เราชอบหวานมากหวานน้อยชอบหวานมากมันมากมันน้อยเนาะ อยู่ที่ความชอบการเราจะกินแบบรสชาติแบบไหนนะทุกคน
คนห่อก็จะเริ่มง่วงแล้วดึกแล้ว
เราก็ทำจัด ตามใจต้องการเลยค่ะ พูดถึง ใครอยากทำก็เลยจะเริ่ม ไป ตอนตัดต่อคลิปนะคะเราก็จะมาพูด
เราก็เอาไอ้ถั่วดำรองไว้ชั้นล่างก่อนนะ
ว่าเริ่มจากข้าวเหนียว นี่เราทำเป็นกำมังหนึ่ง
ตามด้วยข้าวเหนียวจ้ะ
แต่ไม่ได้ทำทั้งหมดนะเอาไว้ทำข้าวเหนียวมะม่วงให้คุณสาเขาชอบกิน
ที่เรามูนเสร็จแล้ว ข้าวเหนียวมูนอันนี้เราจะสามารถเอาไปกินกับข้าวเหนียวมะม่วงก็ได้นะเพราะเรา
เราก็จะตัดออกมา ปั้นไว้ปั้นหนึ่งเลยจ้ะ
ทำสุกเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ยังไม่สุกเต็มร้อยยังแข็งนิดนึงเราเผื่อการนึ่งเนาะเวลานึ่งเราก็จะนึ่งอีกประมาณ
อยากได้ปั้นเล็กปั้นใหญ่ก็อยู่ที่เราจ้ะ ก็ใส่ลงไป รองด้วย
20 นาทีจ้ะ
ถั่วดำทำด้วยกล้วย
ตอนที่นึ่งก็ประมาณ 20 นาทีเหมือนกัน
แล้วก็โปะด้วย ถั่วดำอีกรอบหนึ่งเนาะ
เพราะว่าเราจะไม่นึ่งให้สุก
ชั้นล่างชั้นบน
มากมายเต็มร้อยนะเราจะเหลือความแข็งไว้นิดนึงเพื่อที่จะเอารอ
จุจุเลยจ้ะ จุจุ ถั่วดำจุจุ
เมื่อไหร่ที่ห่อเสร็จก็คือเราจะได้นึ่งนะคะเผื่อนึ่งด้วยจะได้ไม่แฉะนะคะทุกคน
ไม่หวงถั่วดำถั่วดำทำ ข้าวต้มไปเยอะ ไม่ได้ง้อใบตองนะจ๊ะ เมืองนอกจะเอามาที่ไหนเนาะต่างแดน ไม่เหมือนบ้านเราเนาะอยากกินอะไรก็ต้องจัดจ้ะทุกคน
ห่อก็ง่ายๆนะคะไม่ใช้ใบตองไม่ต้องง้อใบตอง
ไม่จัดก็อด อยากกินอะไรหาทำจัดเลยจ้ะ
พับเข้าไปเลยจ้ะไม่ได้ทำเป็นมุมแหลมเหมือนใบตองนะ
นี่
ยังไงกระดาษต่อให้เราทำมุมแหลมก็ไม่เห็นมุมจะเมื่อไหร่ที่
ไปตามใจต้องการ
มันโดนความร้อนแล้วมันก็จะยุบลงไป
อันนี้มันเล็กไปเติมข้าวเหนียวไปหน่อย
ก็ไม่จำเป็นต้องทำหักมุมแหลมในอีกด้านหนึ่งของกระดาษจ้ะ
กินให้มัน ส องชิ้นให้มัน อิ่มแป้ไปเลยทุกคน
ก็พับเข้าไปเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยจ้ะ
ไม่ชอบมันจะได้ไม่ต้องกินหลายอันไง
จัดทรงของข้าวต้มบีบ
กินสอง
จัดทรงหัวท้ายให้มันเท่ากันนะคะแต่ง
ชิ้นให้มัน อิ่มแป้เลยจ้ะทุกคน
บีบได้จ้ะ ยังไงกระดาษก็ไม่แตกเหมือนใบตองเนาะ ห่อง่ายจ้ะห่อกระดาษ
ก็ง่ายกว่าใบตองอยู่นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วห่อที่หกผ่านไป
แต่ส่วนน้ำมันเราไม่ต้อง ทากระดาษก็ได้นะทุกคนก็ไม่ติดเพราะยายsonny เคยทำเราไม่ได้ทา
ถ้าข้าวเหนียวมูนเรานะ
ก็ห่อได้เลยจ้ะ
อร่อยหวานมันแล้วเราก็ห่อแบบนี้มันก็อร่อยแล้วจ้ะ
ไม่ติดเพราะว่าเรา
ใบตองหรือไม่ใบตองก็อร่อยเหมือนเดิมเลยเนาะ
ข้าวเหนียวของเราก็จะมีน้ำไอ้กะทิเยอะอยู่แล้วเนาะ2
<laughs> มันอยู่ที่การ
กระป๋อง ก็ไม่จำเป็นต้องทาน้ำมันเพราะมันมันอยู่แล้วนะ
อยู่ที่การผัดข้าวเหนียวมูนหวานมันจ้ะ ไม่ได้อยู่ที่อร่อยที่ใบตองเท่าไหร่เราพูดถึงก็เหมือนหน่อไม้หมกหม้อแหละใช่ป่ะ
คนห่อก็คงจะชักจะง่วงแล้วมันประมาณ5
ไม่ต้องง้อใบตองเหมือนกัน
ทุ่มแล้วจ้ะ
ตามด้วยกล้วย
นั่งไปนั่งมาก็จะ
ตามด้วยถั่วดำ
เฉยๆแล้ว
โปะสองข้างเลยจ้ะ
ก็ต้องเร่งมือเข้าจะไม่มีใครมาช่วยห่อ
จุจุ ถั่วดำจุจุเลยจัดไปจัดไป
ห่อคนเดียวจ้ะ
จะได้อิ่มไปเลยแต่ละอย่าง ห่อเล็กก็เดี๋ยวกินหลายคำใช่ไหมล่ะ ห่อใหญ่ก็กันสองชิ้นพอ
พูดถึงการทำนู่นทำนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะขยันนักหนานะคะ ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยก็ไม่ต้องมานั่งทำแบบนี้เนาะ มันไง เหมือนเราไม่เคยทำนะ
ไป ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมทำแหลมๆตรงเนี้ย
แต่ที่นี่เราจำเป็นต้องทำอยากกินอะไรก็ต้องจัดจะให้ตัวเองไม่อดเนาะ
อันนี้ไม่จำเป็นหรอก
ก็จะไปรอให้ใครมาทำขายให้กินเหมือนเมืองไทยก็ไม่มีนะคะทุกคน
เดี๋ยวเวลาเราทำแหลมๆหรือไม่แหลมยังไงมันก็ โดนความร้อนมันก็ยุบลงไปแต่เวลาตอนที่เราไปนึ่งเราก็ไม่ต้องนึ่งนานนะทุกคนเพราะข้าวมันสุกไปแล้วแต่มันยังไม่เต็มร้อยมันยัง
เราทำกินเองทุกอย่างจัดเองทุกอย่างจ้ะ อยาก ทำกินอะไรก็ จัดหาทำเอาเองจ้ะ
สุกเหมือนกันแต่แข็งนิดๆเพราะเราไม่ได้นึ่งนานนึ่งนานประมาณ
ทำเองกินเอง ทำเอง กินเองอร่อยเองจ้ะทุกคน
ไม่นาน 20 นาทีแต่ถ้านึ่งจนสุกเหมือนข้าวเหนียวที่เรากินก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเวลาไปนึ่งมันก็จะเละใช่ไหมล่ะ
ห่อใหญ่ๆจ้ะ
นี่จ้าห่อที่เจ็ด
เพื่อจะให้มันเสร็จไว <laughs> ห่อใหญ่ครับ
จะได้นอนตอนไหนยังไม่รู้เลยจ้ะทุกคน
ห่อใหญ่เท่าเอฟเลยจ้ะกินสองคำ
นี่เสร็จแล้วเราก็จะมา
กินสองห่อ
ตามด้วยเอามือหยุมก็ได้ <laughs> มือหยุม
อิ่มแป้เลยจ้ะห่อใหญ่ ห่อเท่ากำปั้นนี่จ้ะ
<laughs> มือเราใส่ถุงมือนะคะทำอาหารการกินเรา
แต่มีทั้งห่อใหญ่ห่อ
สะอาดถูกหลักอนามัยนะคะทำเอาเอง
ใหญ่ห่อเล็กจ้ะเดี๋ยวค่อยถ้าเกิด
นี่ อย่างมือเราจะได้ไม่ต้อง
อะไรมันไม่พอตอนใกล้ๆค่อยมาห่อ
แห้งกร้านเพราะเราต้อง จับนู่นจับนี่แต่ต้องล้างจากมือใช่ไหมล่ะ
ลดปริมาณลงก็ได้ค่ะตอนแรกก็ห่อใหญ่ไว้ก่อนแหละ
ตามด้วยโปะถั่วดำเหมือนกัน โปะถั่วดำข้างๆจ้ะ
เพื่อที่จะเสร็จไวเนาะมันดึกแล้วทุกคน
จุๆไปเลย จุๆอ้วนๆไปเลย
ตอนนึ่งก็ไม่ได้ใช้เวลานานนะมัน
ห่อเล็กๆจิ๋วๆมันก็
คือข้าวที่มันเป็นข้าวเหนียวมูนนะมันสุกแล้วมันจะนึ่งง่ายจ้ะ
ฉันนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำอะไรเล็กๆจิ๋วๆนะ คือทำอะไรให้มันแบบว่า
เราถึงได้เลือกใช้ การที่จะ
กินให้มันอิ่มไปเลย 2ชิ้นอย่างเงี้ยจ้ะไม่ต้องไปกินอะไรมันมากมาย
ข้าวต้มผัดเนี่ยมันจะทำได้สองวิธีค่ะ
เป็นแบบนี้มากกว่า
มี การแช่ข้าวสารไว้ให้นิ่ม แล้วก็ไม่ต้องไปนึ่งมันจะเราข้าวสารนั่นแหละมาผัด
ชอบอันนี้ชอบอันเล็กๆขี้เกียจมาแกะกินหลายอันเนาะ
กับน้ำกะทิน้ำตาลตัดด้วยเกลือถ้ามีใบเตยก็เอาลงไปลอยให้มันหอมจ้ะ
กิน2 อันให้มัน อิ่มเลยจ้ะทุกคน
แต่ถ้าเลือกเอาอีกวิธีหนึ่งเหมือนยายsonnyทำอยู่ตอนนี้ก็เป็นข้าวเหนียวมูน
นี่ ต้องไปกินอะไรมันมากมายกินแค่2ห่อก็อิ่ม
คือมูนเอามาราดกัน
นี่จ้า
เหมือนข้าวเหนียวมะม่วงยังไงอย่างนั้นเลยจ้ะ
ห่อที่ 8 ผ่านไป
นั่นแหละเราก็จะเลือกเอาทำวิธีง่ายๆเนาะเราจะได้ไม่ต้องไปห่อข้าวที่
ใหญ่ๆอ้วนๆไปเลย ทำ ไม่ต้องปานีตมากค่ะทุกคน
มันดิบครึ่งสุกครึ่งดุกสุกครึ่งดิบ
ทำเองกินเอง
เวลาใช้เวลานึ่งก็จะไม่ต้องใช้เวลานานด้วยแล้วก็ห่อง่ายกว่าข้าวดิบนะทุกคน
อร่อยเองนักเลงพอ แพรวาบอก <laughs> ว่าตามน้องแพรวาที่
แต่ถามว่าอะไรวิธีไหนอร่อยกว่านิ่มกว่า
หลานน้อย <laughs> หลานน้อยลูกของน้องสาวเขาลงคลิป
วิธีที่ผัดข้าวสารจะอร่อยกว่าพูดถึงอะเนาะแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะคืออร่อยเหมือนกันเพียงแต่ว่าข้าวนะ
ทำเองกินเองอร่อยเองนักเลงพอ <laughs> ทำคลิปพูดป้อเลยนะตัวน้อย
จะนิ่มน้อยกว่ากันหน่อยนึงแค่นั้นนะคะความแตกต่าง
ๆเลียนแบบหลานคำว่านักเลงพอเนี่ย
เราก็ต้องเลือกเอาง่ายๆสิเนาะเราทำอยู่คนเดียว
นี่ อ๋อลืม <laughs> ทำไปหลายหัวยังลืมอีก
ก็อร่อยอยู่จ้ะโอเคอยู่
ตามด้วย
ต่างประเทศอะไรมากมายนะทุกคน
กล้วยกล้วย กินแล้วจะได้กล้วยกล้วยใส่กล้วยเข้าไป
แม้กระทั่งไม่มีใบตองก็ยังให้ทำให้ตัวเองได้กินได้อะ
เสร็จแล้วก็ตามด้วย
ใช้กระดงกระดาษก็ว่าไป
จุ ถั่วดำของเรา
อะไรที่มัน
ปกติเขาใส่กัน 4-5 เม็ดเนาะ
พอหยิบจับได้
เดี๋ยวซันนี่ใส่เป็น 20 เม็ดจ้ะ
อยู่ในครัวเราถ้าไม่มีก็ไปเพิ่มซื้อหาง่ายๆจ้ะแต่ใบตองไม่ใช่จะมีทุกครั้งนะ
หรือมากกว่าไม่รู้ กระดาษมี 2สีจ้ะทุกคน
เวลาเราไปร้านไทยเอเชียหรือร้านแขกเอเชีย
สีน้ำตาลด้วยแล้วก็สีขาวด้วย
เราก็จะไม่ได้มาเจอใบตองทุกครั้งที่เราต้องการจะใช้นะทุกคนมันแล้วแต่
ห่อไปเลยนี่ก็ยังไม่ใหญ่พอ เติมข้าวเหนียวอีกจ้ะ
บางจังหวะโอกาสที่มันจะมีจ้ะ
ตบท้ายด้วยข้าวเหนียวอีก
ใครที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศที่จะได้กินอาหารอะไรต่างๆนานา
อิ่ม 2 อันก็จุเลยจ้ะ
ตามที่ตัวเองอยากจะกินน่ะต้องรู้จักอแดปอาหารนะคะทุกคนต้องไม่ต้องไป
คลิปจะยาวไปนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะ เพื่อนจะขี้เกียจชมเนาะมันนานไป
คบเป๊ะเวอร์อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะต้มยำทำแกงอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ก็เลยจะปิดแล้วนะคะห่อเนี้ย ห่อนี้จะปิดคลิปแล้วนะคะทุกคน
นี่เราก็จะ ห่อให้ดูประมาณ
ขอบคุณที่เข้า กดขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกการติดตามนะคะ
5-6 ชิ้นนะจ๊ะ ก็จะเป็นการปิด
ขอให้ทุกคน ที่เสียสละเข้ามาดูเข้ามารับชม
คลิปแล้วจ้ะเพราะว่ามันจะยาวแค่นี้ก็รู้สึกว่ายาวเกินแล้วเนาะเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อการชมเนาะทุกคน
มีแต่ความสุขร่ำรวยๆนะจ๊ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
คงไม่ดูกันจบมันยาวไปเนาะ